ไปดูการดำเนินงานของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะได้มีการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นผังน้ำครั้งที่ 2 โครงการทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายเกียรติศักดิ์มณีรัตน์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดยะลาเป็นประธานในการเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นผังน้ำครั้งที่ 2 โครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างโดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และพี่น้องประชาชนเข้าร่วมค่ะโดยมีการเสนอแนะการบริหารจัดการน้ำโดยการปรับปรุงการระบายช่องน้ำให้มีมาตรฐาน การขุดลอกคูคลองให้ระบายน้ำให้ดียิ่งขึ้น การแบ่งเขตพื้นที่การทำกินออกจากพื้นที่ป่าสงวนที่ชัดเจน และการจัดทำผังน้ำผังเมืองตามแนวในการพัฒนาค่ะ โดยพื้นที่บริเวณลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง ประกอบด้วย 4 จังหวัดได้แก่ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ที่ผ่านมาประสบปัญหาด้านอุทกภัยและภัยแล้งอย่างต่อเนื่อง อันเนื่องหลายปัจจัย ซึ่งพบได้จากแหล่งกักเก็บน้ำไม่เพียงพอ มีการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำลำธารทำให้ขาดพื้นที่การดูดซึมน้ำและการชะลอน้ำหลาก รวมไปถึง สาเหตุสำคัญค่ะทำให้เกิดการระบายน้ำของลำน้ำมีจำนวนจำกัดจากการใช้ประโยชน์ที่ดินที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการขยายตัวของชุมชน โดยปัญหาเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น จึงได้มีการจัดให้มีการศึกษาโครงการการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่าง เพื่อเป็นการนำเสนอผังร่างผังน้ำที่มีการแก้ไขปรับปรุงตามข้อเสนอแนะจากการประชุมผังน้ำครั้งที่ 1 ให้เกิดแนวทางในการพัฒนาปัญหาเรื่องน้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับนายทศพลสวัสดิสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดการประชุมผังน้ำครั้งที่ 2 เพื่อเสนอร่างผังน้ำที่ได้รับข้อเสนอแนะจากการประชุมผังน้ำครั้งที่1นะครับมาปรับแก้เป็นผังน้ำครั้งที่ 2 โดยมีการวิเคราะห์แบบจำลองทั้ง 5 กรณีศึกษา และรับฟังความคิดเห็นในการจัดทำผังน้ำซึ่งจะได้ขอบเขตพื้นที่ทางน้ำหลากว่ามีตำบลอำเภอใดบ้างทั้งนี้นะครับยังมีการเสนอพื้นที่ปรับปรุงขุดลอกเพื่อให้การระบายน้ำมีความคล่องตัวและมุ่งสู่การระบายน้ำออกสู่ทะเลอีกทั้งมีพื้นที่บางส่วนสามารถเป็นแก้มลิงและสามารถหน่วงน้ำไว้ก่อนเป็นที่เพื่อปล่อยให้น้ำไหลสู่ทะเลนะครับโดยในครั้งนี้นะครับก็จะร่วมกันจัดทำข้อเสนอแนะการใช้ประโยชน์ที่ดินที่อยู่ในระบบทางน้ำตามผังน้ำและเพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลและระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับผังน้ำให้ทุกภาคส่วนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ร่วมกันตลอดจนแจ้งให้ประชาชนทราบถึงพื้นที่เสี่ยงภัยอุทกภัยระดับต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายและความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ